ข่าวสารอย่างเป็นทางการสรุปแรงงานไทยเสียชีวิตทั้ง สี่ รายเลยนะครับ ทางช่อง Lungnoi ก็แสดงความเสียใจต่อครอบครัวแรงงานไทยที่เสียชีวิตทุกท่านด้วยนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานสั่งทูตแรงงานติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด การที่แรงงานไทยเสียชีวิตครั้งนี้จะมีผลต่อการจัดส่งไปทำงานที่อิสราเอลหรือไม่ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์และพูดคุยกันนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ สรุปข่าวเมื่อวานก็เป็นเรื่องจริงนะครับ เป็นเรื่องน่าเศร้าจริงๆสำหรับการที่พี่น้องแรงงานไทยเราได้เสียชีวิตอีกแล้วนะครับ ที่ อิสราเอลจากเหตุการณ์ความไม่สงบที่ประเทศของเขานะครับ เพราะเพจกระทรวงแรงงานแล้วก็เพจสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟก็ โพสต์แสดงความเสียใจต่อครอบครัวแรงงานที่เสียชีวิตทุกท่านด้วยนะครับ ทางเพจของ สถานทูตก็ระบุรายชื่อด้วยนะครับ ว่าเป็นใครแล้วก็อยู่จังหวัดไหนนะครับ ทางช่อง Lungnoi ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยเช่นกันนะครับ ทุกคนคือฮีโร่ของครอบครัวนะครับคงไม่มีใครอยากไปอยู่ในจุดนั้นที่มันมีความเสี่ยงมากนะครับ จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับ คนที่เสียชีวิตไปนะครับ ก็ขอไว้อาลัยด้วยนะครับ แล้วก็ ครอบครัวแรงงานทุกท่านด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวทางกระทรวงนะครับ ก็คงติดตามสิทธิประโยชน์ที่ทางครอบครัวควรจะได้นะครับ สูญเสียก็สูญเสียไปนะครับ แต่เราก็ต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับ ครอบครัวแรงงานไทยที่สูญเสียด้วยนะครับ อยากจะให้แรงงานไทยทุกคนนะครับ ที่อยู่จุดนั้นนะครับ รีบออกมานะ จะมีเหตุผลอะไรก็ตามเนาะ จะถูกใครบังคับ หรือว่าถูกใครบอกก็ตามนะครับ รีบออกมาซะ แล้วก็ความเชื่อที่บอกว่า เหมือนเป็นหนี้บุญคุณเขาอะไปแล้วก็ต้องทำงานให้เขา ไปกับคนที่พาไปเขาบอกว่าต้องไปทำงานจุดนี้ การที่เราจะไปแจ้งสถานทูตเพื่อไปทำงานจุดอื่นเหมือนไปหักหลังเขา อย่าไปคิดแบบนั้นนะครับ เอาความ ปลอดภัยของตัวเองเป็นหลักนะครับ แจ้งสถานทูตเพื่อขอย้ายออกมาเลยนะครับ คนที่พาคุณไปเขาได้ผลประโยชน์อยู่แล้วนะครับ เพราะนายจ้างเขาหางานหาคนไปทำงานณจุดนั้นลำบากนะครับ เขามีอะไรพิเศษกันอยู่แล้วนะครับ เขาได้ผลประโยชน์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เอาความปลอดภัยของคุณเป็นหลักนะครับ แจ้งสถานทูตและขอย้ายออกมาจากพื้นที่เสี่ยงภัยโดยทันทีนะครับ ทางกระทรวงแรงงานนะครับ โดยท่านพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ได้สั่งให้ทูตแรงงานเนาะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วก็ท่านปลัดกระทรวงแรงงานนะครับ ลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมเยียนให้กำลังใจญาติพี่น้องที่สูญเสียทุกท่านนะครับ ท่านรัฐมนตรีได้แจ้งว่าได้รับทราบรายงานจากนายกิตธนาศรีสุริยะอัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายแรงงานประจำเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟประเทศอิสราเอลว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นนะครับ กลุ่มฮิสบอลเลาะห์ได้ยิงจรวดเข้ามาในพื้นที่ภาคเกษตรทาง ภาคเหนือของอิสราเอลนะครับใกล้กับเมืองเมตุลาทำให้มีผู้เสียชีวิตห้ารายและบาดเจ็บรุนแรงอีกหนึ่งรายฝ่ายแรงงานได้เข้าไปตรวจสอบกับสำนักประชากรและตรวจคนเข้าเมืองอิสราเอลหรือว่าหน่วยงานพีบ้านะครับทราบว่าผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเป็นนายจ้างชาวอิสราเอลและแรงงานไทยเสียชีวิตสี่รายมีภูมิลำเนาเป็นชาวจังหวัดนครราชสีมาสองรายนะครับ และเป็นชาวจังหวัดอุดรธานีหนึ่งรายแล้วก็ชาวจังหวัดบุรีรัมย์อีกหนึ่งรายนะครับส่วนคนที่บาดเจ็บสาหัสนะครับเป็นคนจังหวัดชัยภูมินะครับขณะนี้แพทย์และพยาบาลอยู่ระหว่างการช่วยชีวิตก็ขอให้ แรงงานที่ได้รับบาดเจ็บนะครับปลอดภัยด้วยนะครับ จากรายงานของฝ่ายแรงงานทราบว่าเมืองเมตุลาเป็นหนึ่งในพื้นที่เสี่ยงอันตรายที่กองทัพอิสราเอลประกาศให้เป็นเขตปิดทหารหลังเข้าไปปฏิบัติการทางการทหารภาคพื้นดินในเลบานอนอย่างไรก็ดีก็ยังมีแรงงานไทยจำนวนหนึ่งไม่ยอมย้ายออกจากพื้นที่แม้สถานเอกอัครราชทูตและฝ่ายแรงงานออกประกาศเตือนหลายครั้งและพยายามขอให้ย้ายออกพื้นที่แล้วก็ตามนะครับ นี่ครับสุดท้ายเวลาเราสูญเสียไปนะครับสิ่งที่ได้รับคำตอบคือแรงงานไทยไม่ยอมย้ายออกนะ แต่ผมเชื่อมั่นว่า หลายท่านอยากย้ายนะครับอยากย้ายแต่อย่างที่ผมบอกแหละอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เรามีความรู้สึกว่า เหมือนต้องเป็นการทดแทนบุญคุณหรือกลัวหรือว่านู่นนี่นั่นนะสุดท้ายผมขอบอกนะครับว่าแจ้งสถานทูตเถอะครับเดี๋ยวเขาพาคุณออกมาเองไม่ต้องไปเกรงใจคนที่พาท่านไปนะครับ ทีนี้พอแรงงานเสียชีวิตทั้งสี่รายจะส่งผลกระทบต่อการจัดส่งไปทำงานที่อิสราเอลไหม ช่อง Lungnoi จะพามาดูในพื้นที่นะครับว่าเมืองเมตุลาอยู่ไหนนะครับ อันนี้เห็นเมืองอ่าเอาเมืองอะไรดีอะ เมืองเทลอาวีฟก่อนแล้วกันนะครับอันนี้เป็นพื้นที่เนาะที่เป็นเมืองอ่าสำคัญของเขานะ อ่าอยู่บริเวณภาคกลางนะครับเห็นเมืองไฮฟาไหมครับไฮฟาก็จะเป็นหนึ่งในเมืองที่เป็นเขต พื้นที่สีส้มนะครับไอ้สีเหลืองนะครับที่เขาลดระดับความปลอดภัยลงมาแล้วนะครับก็เป็นพื้นที่อันตรายนั่นแหละ เมืองเมตุลาอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับเห็นขอบดำๆนี่ไหมครับอันนี้คือขอบชายแดนระหว่างเลบานอนกับอิสราเอลนะครับ เมืองเมตุลานะครับอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมครับ อยู่ในพื้นที่ชายแดนเลยนะครับอยู่ติดกับพื้นที่ที่กลุ่มฮิสบัลเลาะห์จะโจมตีเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวขอเข้าไปดูพื้นที่นิดนึงนะครับจะได้เห็นภาพเนาะ นี่ครับก็จะเป็นเมืองเมตุลานะครับพื้นที่ภูมิประเทศก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะถือว่ามันเป็นเขตที่อ่ะอันนี้อาจจะเป็นเขตพื้นที่ที่ เขาทำงานหรือว่าอะไรก็ตามนะครับซึ่งการโจมตีเนี่ยมันก็สามารถจะโจมตีเข้าไปใน พื้นที่ที่คุณอยู่ติดชายแดนได้นะครับ ผมถึงบอกว่ามันอันตรายมากๆเลยนะครับ ตัวคนที่พาไปทำงานเนี่ยเขาไม่ได้เสี่ยงอยู่แล้วนะครับแต่คนทำงานเนี่ยเสี่ยงมากๆนะครับไม่คุ้มค่าที่จะไปทำงานณจุดนั้นเลยนะครับ ก็ เอาเป็นว่าเป็นเมืองนะครับหรือว่าเป็นพื้นที่ที่มันอยู่เป็นแนวชายแดนเนาะแล้วก็ เป็นพื้นที่ที่ทางการไทยไม่อนุญาตให้ไปทำงานอยู่แล้วนะครับ จริงๆเมื่อวานช่อง Lungnoi ก็พูดอยู่นะครับว่าเขาประกาศพื้นที่ทั้งสีส้มสีเหลืองนะครับที่กำหนดเป็นพื้นที่ที่ห้ามเข้าไปทำงานนะครับก็คือบริเวณนี้ทั้งหมดอ่ะเขาห้ามไปทำงานนะครับ ทางหน่วยงานนะครับส่งไปในพื้นที่โซนสีเขียวนะครับซึ่งจะอยู่ด้านล่างของ ประเทศอิสราเอลนะครับตั้งแต่เป็นภาคกลางภาคใต้นะครับถึงจะให้ทำงานได้นะครับ ดังนั้นก็เลยมองว่านะครับ น่าจะมีการจัดส่งได้ตามปกติอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่เขาห้ามทำงานอยู่แล้วนะครับ มาตรการที่มันจะเข้มข้นก็คือ ทางสถานทูตจะต้องเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ยังไงก็ต้องเอาคนที่ทำงานอยู่ตรงนั้นออกมาให้ได้นะครับเพื่อไม่ให้มีการเสียชีวิตเพิ่มเติมอีกหากมันมีการโจมตีเข้ามานะครับส่วนแรงงานไทยที่ไปกับ โครงการ ที ซี Thailand นะช่องหน่วยมองว่ายังสามารถเดินทางไปได้ตามปกตินะครับคงไม่มี การชะลอการเดินทางนะครับเพราะพื้นที่ที่ให้ไปทำงานไม่ได้ถูกโจมตีแต่อย่างไรนะครับหากพื้นที่ที่ให้ไปทำงานถูกโจมตีอันนั้นน่ะเขาถึงจะพิจารณาเรื่องการชะลอการเดินทางนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับมันยากลำบากจริงๆนะครับทั้งคนที่จะไปทำงานทั้งเจ้าหน้าที่นะครับที่จะต้องเป็นคนดูแลในการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานที่อิสราเอลนะครับ ทุกคนก็ก็ทำงานเต็มที่แหละนะครับ แต่ก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของ แรงงานไทยเป็นหลักนะครับ เชื่อมั่นว่านะครับสถานการณ์แบบนี้ยังสามารถเดินทางไปทำงานได้อยู่นะครับ ก็รอติดตามนะครับข่าวสารต่อไปหากมีการประกาศรอบบินออกมานะครับ หรือประกาศเรื่องการตรวจโรคออกมานะครับก็น่าจะมีการจัดส่งได้ตามปกตินะครับ คิดว่าภายใน สองสาม วันหรือว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยอาจจะไม่มีการประกาศอะไรเพิ่มเติมมานะครับ อาจจะรอดูสถานการณ์อีกนิดหนึ่งนะครับ อย่างน้อยนะครับผมอยากจะให้ทุกคนนะครับ อยู่ในความไม่ประมาทละกันนะครับ ถ้าไม่จำเป็นนะครับยังไม่ถึงคิวก็อย่าเพิ่งไปกู้เงินนะครับ ถ้ายังไม่ถึงคิวนะครับ ยังไม่มีการกำหนดวันบินก็อย่าเพิ่งลาออกจากงานนะครับ โอเคก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับและอยากให้แรงงานไทยทุกคนเนาะ ปลอดภัยนะครับ กลับมาหาครอบครัวกัน อย่าเสี่ยงนะครับอย่าเสี่ยงเงินที่คุณได้นะครับไม่คุ้มค่าเลยถ้าคุณต้องเสียชีวิตไปนะครับก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ